ค่ะสวัสดีค่ะ ชื่อชนิสาบุญประสิทธิ์นะคะ ชื่อเล่นชื่อกุ๊กไก่ค่ะ ก็เดิมเป็นเจ้าของธุรกิจนะคะ เป็นแฟรนไชส์ลูกชิ้นนมสดนะคะ ขายในห้างเซ็นทรัลเจ็ดสาขา แล้วก็โลตัสสองสาขานะคะ แล้วก็อีกธุรกิจหนึ่งนะคะ เป็น organize จัดตลาดนัดค่ะ และที่สำคัญธุรกิจครอบครัวก็เป็นโอท็อปของจังหวัดนนท์ค่ะ ด้วย สาม ธุรกิจที่ทำนะคะ ช่วงที่รุ่งๆค่ะ ก็โอเคอยู่ แล้วก็ส่งดอกวันหนึ่งหกเจ็ดพันแล้วส่งได้แบบสบายนะ เพราะว่าคือตัวเองไม่มีเงินทุนนะคะ ก็กู้เขามาเพื่อหมุนในกิจการ ทีเนี้ยพอมาเจอโควิดค่ะ โดนแจ็คพอตรอบแรกเลยนะคะ ปู่ย่าหลานค่ะ ติดมาจากฮ่องกงนะคะ ซึ่งตอนนั้นน่ะไม่มีใครรู้จักโรคนี้ จนสุดท้ายค่ะ ธุรกิจที่ทำอยู่ทั้ง สาม ธุรกิจล้มไม่มีเหลือเลย เรามีเงินอยู่ก้อนนึงเราคิดว่าเงินก้อนเนี้ยสามารถจะช่วยเราได้คือเป็นเงินแชร์ แต่ผลสุดท้ายค่ะ พอเราจะไปเปียร์แชร์เนี่ย ถูกญาติโกงให้แอบเปียร์แชร์ไปก่อน มันก็เป็นเหมือนเป็นฟางเส้นสุดท้ายที่เราตั้งเป้าไว้ว่าเฮ้ยเรามีเงินทุนอยู่ สองแสนนะ จะทำต่อยอดธุรกิจเราได้ แต่จริงๆเราไม่ได้เลยค่ะ เพราะญาติโกงเงินไปแล้ว ก็ทำให้ชีวิตครอบครัว บ้านถูกยึด รถถูกยึด เป็นหนี้โรงงาน เบ็ดเสร็จรวมแล้ว สี่ล้านบาท จนตัวเองไม่มีทางที่จะไปไหนละ เพราะว่าโดนเจ้าหนี้ทวงทุกวัน ทวงจนแบบ มันกดดันมากๆค่ะ จนคิดฆ่าตัวตาย ก็มีเพื่อนนะคะเขาโทรมา เขาบอกว่าเออมีโปรเจกต์ปลดนึง โปรเจกต์เนี้ยเรียกโปรเจกต์ปลดหนี้ ถ้าพี่ไก่เนี่ยน่าลองดูคลิปดูก่อนนะ แล้วก็เลยย้อนหลังไปดู พอเราไปดูแล้วเนี่ย เอ้ยมีโปรเจกต์ปลดหนี้ด้วย ก็เลยศึกษาค่ะ ก็เลยคิดว่าเนี่ยแหละเป็นทางรอดของเราละนะคะ เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นคุณยศ หรือว่าโค้ชไม้นะคะ ซึ่งเป็นพ่อค้าที่ตลาดนัดเหมือนกัน เขายังทำได้เลยนะคะในเวลาแค่ สองสาม ปีเนี่ยเขาปลดหนี้ได้ ก็เลยฮึดสู้ค่ะ เก็บเงินวันละห้าสิบบาทวันละร้อย เพราะว่าเราบอกตรงว่าเราติดลบ ติดลบยิ่งกว่าลบศูนย์อีก ใช้เวลา ห้าสิบหก วัน พอเก็บได้เสร็จก็โทรสมัคร ใครที่เป็นหนี้นะคะ ถ้าคุณอยากเปลี่ยนชีวิตพลิกชีวิตตัวเองนะคะ ถ้าดูคลิปนี้นะคะ ถ้าสนใจนะคะ ทักมานะคะ ก็สมัครที่ Indeem ได้เลยค่ะ